เพิ่ม
โอเคนะเขาให้มาดูที่ไร่ครับว่าจะต้องเลี้ยงอะไรยังไงนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่า น่าจะยังไม่มีความรู้ในการเลี้ยงเลี้ยงปลาพอดูเดี๋ยวผมให้ดู โหน้ำนี่เหม็นเลยนะ แล้วก็หัวอาหารน่าจะให้เยอะเกินไปน้ำมันสกปรกมากถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวปลามันจะเป็นโรคนะ จริงๆแล้วมันต้องมีระบบออกซิเจนนะ มันไม่ได้อยู่ในสระเนาะมันเป็นบ่อปูนเนาะ มีปลา มีกบนะฮะเขาจะทำแบบผสมผสานนะฮะวันนี้เขามาดู ไล่ให้เขานิดนึงนะฮะตอนนี้กำลังทำไก่อยู่ เดี๋ยวเราจะทำไก่ใต้น้ำนะฮะกำลังจะทำกับข้าวกันนะฮะ เจนี้นะฮะบรรยากาศดีมากๆเลยนุ่น ที่นี่ลมเย็นนะ จวดจวด จวดจวดนะฮะ ไปดูไปดูอันนี้อะไรวะ อ่าอันนี้เขาเลี้ยงกบ อ่าอันนี้บ่อกบนะฮะอยู่นู่น พอดีเลยแหละ บ่อปลาก็อยู่นู่นบ่อปลาน่าจะได้แค่บ่อนึงถ้ามันสร้างขึ้นมาใหม่ก็อีกบ่อนึง อันนี้ก็เป็นกบไป เป็นกบเป็น ไก่ก็อยู่ฝั่งนอก เขาเลี้ยงได้หลายอย่างนะข้างในก็เอ้ยสวยดีว่ะ ก็เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่กำลังเริ่มนะครับเขาให้มาแจกแจงพื้นที่ให้นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนู่นก็แจกแจงเดี๋ยวนู่นเป็นโรงไก่ไก่ไข่นะฮะ นี่ก็มาเยี่ยมเยียนเขาให้มาดูนะฮะ ชอบบรรยากาศท้ายบ้านมากๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นบ้านบ้านปลายอะไรของของหลายๆคนนะฮะที่อยากมีชีวิตอย่างนี้นะสำหรับบ้านอยู่บ้านนอกนะฮะบรรยากาศก็ดีนะฮะ นี่แหละบ้านปลายชีวิตที่ต้องการ วันนี้เรามาปล้นปลาเขานะฮะ เขาปล่อยน้ำแล้วนะฮะแล้วเขาให้เราเลือก จะเอาไปย่างต่อนะฮะก็ประมาณนี้เขาบอกว่ามันเลี้ยงไม่ค่อยโตอาจจะเป็นที่ระบบนิเวศบ่อมันไม่ค่อยดีนะฮะ ก็มาแนะนำก็เดี๋ยวปรับปรุงกันใหม่ ปรับปรุงกันใหม่ไปเรื่อยๆนะมันพลาดไปแล้วนะครับอันนี้ลงกี่กี่ร้อยตัวไม่รู้ค่ะแล้วอะแล้วมันเหลือแค่นี้ ห้าร้อยตัว แล้วมันตายไปเหลือแค่นี้เขาเขาไม่ได้พักบ่อก่อนเลยหัวอาหารอะไรเยอะหมายความว่าให้อาหารเยอะเกินไปแล้ว มันเน่าเออ อย่างนี้ปลามันจะติดโรคง่ายนะครับ
เราก็ตัดตอนนี้
นี่ก็เรียกก็
กลับไปตัดตอนนี้
เตรียมอันนี้ละ วัตถุดิบนะฮะ
เราจะเราจะทำเมนูอะไร
ปลาดู ไก่อันนู้นไก่ใต้น้ำแล้วก็ปิ้งปลานะครับ เดี๋ยวจะต้องไปดูกันว่าทำยังไง
วันหน้า วันหน้าอาจจะมีเมนูอื่น
อันนี้ก็เครื่องหมักหมักปิ้งย่างนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจบเลยจบเลยฮะตอนนี้เราทำไก่ใต้น้ำนะน้ำมันร้อนปุ๊บ
วันละละ อ๋อนี่ไม่เห็นอะไรนะ
เราเอา หอมหอมเข้าไปเจียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหอมเข้าไปเจียวนะฮะ หอมเข้าไปเจียวให้หอมเลยนะ นี่นะฮะ ต่อไปหอมแล้วเริ่มหอมแล้วปุ๊บ
ไม่อยู่อะเราอะ
นี่เลยใส่เลยใส่พริกนี่ฮะไปสักครึ่งครึ่งก่อน ถ้าไม่เผ็ดมาเติมได้ทีหลัง วันนี้จะทำไก่ใต้น้ำนะฮะก็คือคล้ายๆทำหม้ออบแรงดันนั่นเองนะฮะมันก็จะกลมกล่อมมากๆเลยคือมันจะถึงพริกถึงเครื่องอ่ะ เอามาทางนี้ก็ได้
ใช่ มันเมื่อ
ตอนนี้ <coughs> เริ่มหอม
โคหอเลย
<coughs> จมูกแล้วนะฮะ
โคหอเลยโค
เราก็ใส่วัตถุดิบลงไปเลย เอาไก่ลงไปเขาว่าเอาไปไปคั่วแป๊บนึงไปไปคั่วเอาไก่ไปคั่วกับ
โอ้ได้ หืม
ไปไก่ไปคั่ว
โอ้โหเตะกันระเบียวเลยโอ้โห โคหอเลย พี่เดี๋ยวจอยเนาะ จอยอีกทีหนึ่งนะ
อืม
สองนาทีคือ
โอ้โห ก็เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำเรื่อย
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยไม่แห้งเหรอ
ๆไม่จะไม่แห้ง น้ำมันยังจะออกมาอยู่แต่ว่ามันจะกลมกล่อมมากก็คือข้างบนมันเหมือนคล้ายๆว่ามันอบไว้อะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าขนาดรอๆมาก็เปลี่ยนนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เราก็จะเปลี่ยนถ้าข้างหน้าเนี่ยมันร้อนไหมเราก็จะเปลี่ยนน้ำ
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวติดตามดู สักสองสามน้ำก็สุกแล้ว
จะยาปากนะจ๊ะ
นี่ก็เดี๋ยวก่อ
ลูกพี่กูว่าอารมณ์ดีมาก
ไฟ ตั้งปลาลูกพี่อารมณ์ดีจัดเลย ว้าวอันนี้เราก็หมักไปแล้ว บ้า
เราเราปลูกไฟไว้แล้ว
หอมมากๆเลย นี่
ไฟก็ตีแล้ว
โอ้โหหอม
นี่รอ
เดี๋ยวที่สุดแห่งการรอคอยนะครับเดี๋ยวจะมาชิมกันว่าโอ้โหจะอร่อยขนาดไหนนะ ตอนนี้ก็เดินตีนเปล่าแล้วเมื่อเช้าก็ใส่รองเท้าอยู่ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เราต้องซื้อรถท่อไว้แล้ว
เออนี่นะฮะนี่ห้องครัว จำเป็น ยามจำเป็น เนี่ย
ว่าเจี๊ย
อันนี้แหละวิถีบ้านๆ กำลังชอบเลยชอบเดินเดินเมื่อก่อนเดินอย่างเงี้ยบ่อย จะได้ธาตุดินด้วย จริงหรือเปล่าวะ
เอออันนี้ดีว่ะ เอาไหมเนาะ พี่
อืม
เนี่ย พี่พี่หันหน้านะ ก็หันหน้ามันโบโซให้กัน
นี่นะฮะหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมากแล้วมันเหลืออีกสามตัวแล้วก็จะทำแบบว่าให้มันแห้งไปเลยนะ ทีนี้มันหอมมากเลยมาดูเนี้ยมาดูเนี้ย อันนี้ปลาดุก ปลาดุกย่างแบบ มันจะกรอบมากเลยนะเอาแบบหอมๆเลยเนาะ คือปิ้งให้มันหอมอะเนื้อแข็งๆหน่อยอะ
อืม
คือกินได้หมดเลย อันนี้อันนี้กระดูก ข้างนี้จะมีกระดูกสันหลัง อือหือ กรอบอะ อย่างเงี้ยอร่อย อืม รับสักไม้ไหมครับ
แม้ละห้าสิบบาท
มาดูนี่ ว้าว อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฮะ
อืม
อันนี้ใส่ผงหมักไปแล้วนะ เราใส่ผงหมักไปแล้วตอนนี้เราก็มาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม โคตรกลมกล่อมอ่ะ
อร่อย
หวาน เนื้อมันหวาน มันเป็นปลาดุกสดอะเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บรรยากาศนี้มานานแล้วนะครับ วันนี้เรามาย้อนยุคหน่อย เรามาย้อนหาอดีตหน่อย
อืม
อืม
หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ
อร่อย
สุดยอด